อาจจะแบบเหมือนเดิมค่ะที่แบบว่าไม่มานั่งเคาะอะไรแล้ว อาจจะแบบห่างๆออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราเจอ
อ่า
เรื่องของการคำพูดหรือการคอมเมนต์ที่มันแบบส่งผลกระทบถึงจิตใจของเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบบั่นทอนจิตใจของเราเหมือน
เออ
เออ
กัน
มันโดนขนาดไหนน้ำตาล
คือมันก็เหมือนแบบเอาเราไปเปรียบเทียบหรือว่าเอาเราไปแขวนว่าเขาให้มงแล้วเราโยนมงตอบช็อตไหมหรืออะไรเงี้ยคือตรงนั้น
ก็คือขุดของเรา
ใช่แค่คือตรงนั้นมันจะบอกเลยว่าแบบมันเป็นปมของตาลเหมือนกันในการที่เราตอบคำถามแล้วเราตุ๊บหรืออะไรตรงเนี้ยคือมันตอนนั้นคือมันการเสียใจที่สุดในชีวิตของตาลแล้ว
อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเวลาคนพูดเรื่องนี้หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะค่อนข้างที่ใช่เซนซิทีฟเหมือน
มันเหมือนขยี้
แบบนี้
กันแล้วขนาดตัวเองยังไม่กล้าไปดูตัวเองตอนตอบคำถามหรือว่าการตกรอบตรงนั้นเลยอะไร
คือแสดงว่าหลังจากประกวดมาไม่กล้าย้อนไปดูช่วงนั้นเลยสักครั้งเลย
ไม่กล้า ไปดูเลยใช่ค่ะ
หายยังตาล
คือปมของชีวิตเราเลย
ใช่ค่ะ
หายยังตอนนี้ความนอยที่โดนทัวร์ลงจาก
ตอนนี้เหรอคะก็หายค่ะก็รู้สึกว่าเหมือนเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นด้วยค่ะก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะ control ตัวเองได้
เฮ้ยแต่ว่าส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่าเอ้ยจากที่ตาลเคาะหรือว่าจากประสบการณ์ที่ตาลมองอะไรเงี้ย คือคนอยากให้บางส่วนก็อยากให้ตาลอะไปเลือกนางงามไทยเนี่ยแหละส่งออกเลยเงี้ย
อืม
ใน
มันจะเป็นไปได้ไหม
รอบคือ ค้าจากต้นไปเลยอ่ะ
เออ
จริงๆแล้วตังก็ไปแทบทุกปีอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับ ทางของ Miss Universe Thailand ค่ะที่ว่าเขาจะเลือกใครหรืออะไรแบบไหนบ้างตรงนั้น
คือตาลก็ไม่ได้เลือกคนเดียวเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือตันไม่ได้เป็นเจ้าของเวทีอะค่ะก็เลยไม่รู้ว่าแบบเราจะต้องไปเลือกอะไรยังไงเราก็ทำตามหน้าที่ของเราที่เราได้มอบหมายมาแค่
เออเออ เออ
แล้วอยาก
เออแต่หนูเป็นคนที่มองขาดอยู่นะกับเรื่องแบบ
เออ
ก็
มองออกว่าเขาต้องการอะไร
performance ต่าง
เล่นเกมได้
ใช่เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือมันก็เหมือนเป็นประสบการณ์ที่เราได้ไปอยู่ตรงนั้นด้วยอะค่ะก็รู้สึกว่า
อย่าง
ก็พยายามที่จะบอกแบบกับทีมงานทุกคนว่าอยากให้แบบ หาคนที่มันพร้อมตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆคือเราได้แนะนำไปแล้ว
คนเชียร์ให้
ใช่ค่ะ
คนเชียร์ให้เปิดเพจอะไรอย่างงี้ไหมลูกเปิดเพจนางงามเลย
อุ้ย มีเปิด
เออ
เออลงคอร์ส
สำนักเหรอ
คอร์สบายน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่หรอกค่ะหนูคงไม่มาเอาดีทางด้านนี้แน่นอนหนูกลัวพี่กระเทย
บางคนก็บอกขอเลขเลยนะ
โอ้ยไม่ค่ะหนูไม่แม่นหนูไม่มีโชคลาภทางด้านแบบหวยแน่นอนค่ะ
อันนัก
หมอดูบอกว่าหนูต้องทำด้วยตัวเอง
อันนักกับไทยน้ำตาลได้มีโอกาสคุยกับน้องหรือส่งกำลังใจอะไรอย่างงี้ได้พูดคุยกันบ้างยัง
ได้คุยกับน้องยัง
ยังเลยค่ะยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยอะไรกับน้องค่ะก็ค่อนข้างน้องก็อาจจะแบบค่อนข้างที่จะ
อืม งานเยอะ
มีงานยุ่งหรือว่ามีใครที่แบบติดต่อน้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าใจตรงนั้นเพราะว่าคือตัวตาลเองตาลก็ไม่ได้สนิทกับน้องอะไรขนาดนั้นก็เราก็ส่งกำลังใจห่างๆให้กับน้องค่ะ
ก็บีซีอยู่
ลุ้นอีกไหมว่าทัวร์จะลงเพราะว่าต้นปีก็
อยาก
เลย
พี่กระเทยเลย
พี่กระเทยมาเลยหนูก็รับมือไม่ทันเหมือนกันหนูก็คิดว่าหนูอะตั้งปณิธานตัวเองว่าเดี๋ยวปีใหม่แล้วเนี่ยเดี๋ยวปีนี้เราจะไม่สร้างตำนานอะไรละเราก็จะลดลงเยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่กระเทยบอก ใช่
แต่มันเริ่มมาต้นปีเลยก็แบบมาเร็วเหมือนกันค่ะ
เออ อืม
ทำไมเราถึงไม่อยากจะสร้างตำนานอะไรแล้ว
ดัง
แล้วปีนี้จะเปลี่ยนตัวเอง
หนูรู้สึกว่าแบบหนูอยากโฟกัสเรื่องตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมค่ะแต่ว่าจริงๆที่ผ่านมาหนูก็โฟกัสเรื่องตัวเองแหละแต่คนอื่นเอาเรื่องของหนูอะ
เลย
มาใส่ตัวหนูอีกอะไรเงี้ยเอาเรื่องมาหาตัวหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามเหมือนแบบไม่ตอบโต้หรืออะไรมากๆเฉยๆค่ะ
รวมถึงเรื่องความรักด้วยไหมครับ
อะไรนะคะ
อ่า ความรักอะค่ะ
ความรักนะครับเกาหลีอะไรยังไง
เกาหลีหนูไปกับทัวร์
เพราะว่ามันมีคนจับผิดว่าเราไป
คน
โคลน
กับ นั่นน่ะโดนทัวร์ลงแล้วคนจับผิดว่า เรากับตะวันน่ะคบกันอยู่
เลยเหรอ
ว้าว
ขออนุญาตเอ่ยชื่อ
เลยเหรอ
ยังไงอ่ะชี้แจงแถลงไข
เลยเหรอ
ว้าว
ขออนุญาตเอ่ยชื่อด้วย
อุ้ย ไม่ก็คุย
คนมองว่าเราสนิทกันอะ
ใช่ก็สนิทกันค่ะก็สนิทกันค่ะ
ตบดีมาก
ปัง
ก็คุยกันปกติค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักค่ะยังโฟกัสเรื่องงาน
มากกว่าเพื่อน มากกว่าเพื่อนไหม
ยังโฟกัสเรื่องงานอยู่ค่ะ
ไม่ต้องมาถามอะเนี่ย
เขาจีบเราไหมเขาจีบเราไหม
แล้วทีมนั้นไปกับทัวร์ด้วยแล้วมีเขาอยู่ในทัวร์ด้วยหรือเปล่าครับ
ขอบคุณนะคะ
ทำไมตอนถึงไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องความรัก
เออ
ไม่คือหนูยังอยากโฟกัสเรื่องของการทำงานมากกว่าค่ะยังแบบเรื่องของความรักหนูยังคิดรู้สึกว่ายังเป็นเรื่องรองสำหรับหนูเพราะตอนนี้หนูก็ยังมีภาระมีครอบครัวต้องดูแลมีอะไรที่ต้องแบบทำก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
แม่ไม่ให้มีหรอ
แม่อนุญาต
ไม่ได้มีหรอกค่ะแม่ไม่ได้ว่าอะไรว่าแบบเราจะต้องมีหรือยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่รู้สึกว่าตอนนี้หนูยังอยากทำงานยังอยากสนุกกับการทำงานอยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องของการทำงานของหนูมากกว่า
ก็เรียนจบแล้วมีแฟน
แต่ถามว่ามีไหมมันก็มีคุยบ้างแหละ
เออหมอดูทักหรือเปล่าว่าห้ามมี
เปล่าค่ะหมอดูไม่ได้ทักหมอดูทักแค่ว่าเราต้องทำงานก่อนถ้าเรามีงานมีเงินเราก็จะรวย
เออก็
อ่า
แล้วกับคนนี้คืออย่างไรครับสถานะอะจบท้ายเลย
ยังไม่จบเหรอ
จบท้ายเลยตบท้ายเลยตอบเลย
ไอ้ไม่ชัดเจนค่ะ
เป็นเพื่
เออ
อนที่ปรึกษาร่วมคิด
น่ารัก โอเค
โอเคค่ะ
เพื่ออะไร
เป็นเพื่อน
ฉันไม่ได้ฉีดยาเธอนะ
ตาลเห็นตาลแทงนะ
ตาเห็นตาแดงนะวะ
โอเคขอบคุณจ้าที่ตอบขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ครับ
เพื่อนกู้คิดเหรอเมื่อกี้ได้ตอบว่าอะไรนะ
ไม่ได้ยิน
เพื่อนร่วม
เพื่อนร่วม
คิด
เออ
ทริปโอ้ย
ก็เป็นเพื่อนที่ปรึกษาทั่วกันหนูก็มีเพื่อนเยอะไง
น่ารักไงก็เราบอกน่ารักไง
เพื่อนร่วมคิด
หูไม่ดีหูไม่ดีโทษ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 
เราเชียร์อยู่ไงกัดฟัน